สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ ไทยนิวส์เอเชีย Channel นะคะ สถานีข่าวที่รวบรวมข่าวหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอกันค่ะ วันนี้นะคะเริ่มกันที่ข่าวการเมือง ลุงป้อม ประกาศค่ะว่าร่วมได้ทุกพรรคแต่ชะงักเมื่อเจอก้าวไกลค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์หลังแถลงสรุปภาพรวมเจ็ดนโยบายของพรรคถึงเรตติ้งความนิยมของพรรคที่เพิ่มขึ้นหลังนำทีมแกนนำนั่งรถไฟลงพื้นที่โดยพลเอกประวิตรนะคะบอกว่าดีใจถ้าผู้สื่อข่าวถ้าผู้สื่อข่าวสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐก็ดีขึ้น ผู้สื่อข่าวถามว่าอีกเก้าวันนะคะจะถึงวันลงคะแนนเลือกตั้งมีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปมากน้อยแค่ไหนท่านบอกว่าพร้อมก็พร้อมแล้วแต่ประชาชนจะเลือกถ้าเลือกตนก็พร้อมยังกล่าวอีกค่ะว่านโยบายของพรรคช่วงโค้งสุดท้ายถ้าไม่มั่นใจก็ไม่แถลงมั่นใจมากว่าทำได้ถ้าเราได้เป็นรัฐบาลนะคะทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนจะเลือกส่วนการจะจับคู่กับใครท่านบอกว่าถ้าไม่จับคู่กับใครก็อยู่คนเดียวถ้าได้สามร้อยเสียงจะให้จับกับใครก็ขึ้นอยู่กับประชาชนตัดสินใจต่างคนต่างพูดกันไปเมื่อถามว่าจะไปร่วมกับพรรครวมพลังสร้างชาติหรือไม่บอกว่าต้องดูคะแนนก่อนค่ะท่านบอกนะคะว่าตนน่ะพร้อมร่วมกับทุกพรรคทำงานได้กับทุกพรรคถ้าได้คะแนนน้อยผมก็อยู่คนเดียวแต่จะทำงานกับพรรคก้าวไกลได้หรือไม่ต้องดูที่นโยบายไม่ใช่ไม่ถูกกันแล้วมาอยู่ด้วยกันก็ขัดกันเปล่าๆ
มันก็จะว่าพร้อมก็พร้อมอ่ะนะก็เราก็แล้วแต่ประชาชนที่จะเลือกมา ถ้าเลือกมาผมก็พร้อมนะครับอ่า
แล้วตอนนี้ได้เข้าไปดูในโซเชียลบ้างไหมคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมีมหรือว่าเป็นคลิปต่างๆ เนี่ยก็มีการแบบเหมือนเอามาแซวแซวแบบในแนวน่ารักว่าแบบเอ้ยลุงป้อมแบบยังสามารถลงพื้นที่เข้าหาประชาชนได้
ไม่ได้ดูเลย
ดีใจไหม
ไม่ดู
เอาละค่ะมาต่อกันที่ไอลอนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชนสมุทรปราการจัดอบรมอาสาสมัครจับตาเลือกตั้งชุดแรกในการสังเกตการเลือกตั้ง หกหก ค่ะ
ขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเป็นของประชาชน ต้องไม่เป็นแค่พิธีกรรมทางการเมืองที่ไร้ความหมายอีกต่อประชาชนอีกต่อไปค่ะ
นายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการไอลอพร้อมด้วยนายวรุษทันสุคนนะคะผู้อำนวยการศูนย์ข่าวเอเชียอัปเดตและเครือข่ายนะคะแถลงข่าวความร่วมมือต่อต้านทุจริตการเลือกตั้ง หกหก พร้อมประกาศจุดยืนของภาคีเครือข่ายภาคประชาชนรวมไปถึงจัดอบรม ห้า ขั้นตอนในการปฏิบัติงานจริงโดยจำลองคูหาการนับคะแนนที่คาดว่าอาจจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะคะให้กับอาสาสมัครชุดแรกจำนวนร้อยคนนะคะทดลองสังเกตการบริเวณหน้าคูหาเลือกตั้งซึ่งหลังจากนี้นะคะเครือข่ายก็จะทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็เดินหน้ารับสมัครอาสาสมัครภาคประชาชนในพื้นที่สมุทรปราการเข้าแสดงพลังนะคะเพื่อลบคำสมุทรปราการโคตรโกงไปด้วยกันซึ่งจะจัดอบรมเพิ่มอีกสองครั้งค่ะทางกลุ่มนะคะได้ยื่นข้อเรียกร้องเสนอต่อประชาชนและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องสามข้อด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง
ประธานชมรมผู้สื่อข่าว
ขอให้กกต. ทำหน้าที่อย่างโปร่งใสเป็นธรรม เปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งต่อสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแบ่งเขตเลือกตั้ง สอง ขอให้รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐสร้างบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตย ในช่วงก่อนวันเลือกตั้งนับจากนี้ไป เช่นคุ้มครองให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกคุกคาม ให้พรรคการเมืองใช้พื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในความดูแลของภาครัฐอย่างเท่าเทียมกัน สาม นะคะเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนในทุกเขตเลือกตั้งค่ะ เข้าร่วมการสังเกตการณ์การเลือกตั้งทั่วไป ที่กำลังจะมาถึง โดยลงทะเบียนเป็นอาสาสมัคร หรือส่งข้อมูลความผิดปกติ สถานการณ์การเลือกตั้งในเขตของตนเอง ทั้งในช่วงก่อน ระหว่างและหลังวันเลือกตั้ง แก่เครือข่ายประชาชนสังเกตการณ์การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางเว็บไซต์ โหวตหกสิบสอง ดอท คอม ย้ำนะคะ เว็บไซต์ โหวตหกสิบสอง ดอท คอม ค่ะ ก็ ถ้าสนใจนะคะ ก็ลองไปสมัครกันนะคะ หรือว่า ส่งรายละเอียดส่งอะไรนะคะ มาผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้ค่ะ ช่วยกันนะคะ ประชาธิปไตยของบ้านเราค่ะ
ฝากพี่น้องว่าสิบวันที่เหลืออยู่นี้ เราจะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ แต่การทำงานของเรานั้นต้องทำงานในเชิงรุก นะแต่ว่าไม่ใช่รุกจนกระทั่งในที่สุด เราไม่มีที่ยืน นะฮะแต่ต้องรุกแบบรุกเข้าไป
การไปจับตาเนี่ยมีอะไรต้องดูบ้าง มีอะไรต้องเรียนรู้มีอะไรต้องสังเกตบ้าง เราก็ได้จำลองการเลือกตั้งจำลองการนับคะแนนแล้วก็ให้พี่น้องได้ฝึกดูนะครับ ดูเหมือนว่าคนก็มีความพร้อมแล้วนะครับ มีความพร้อมแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาก็หลายร้อยคน ซึ่งยังไม่พอนะครับ ยังไม่ครอบคลุมทุกหน่วยทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าทุกหน่วยเนี่ยมีถึง เก้าหมื่นสี่พัน กว่าหน่วย ต้องใช้อาสาสมัคร หลักแสนคนนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่ดูอยู่นะครับแม้จะไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เห็นกันหรือเปล่าครับเห็นเห็นกันไหมครับว่าห้องรับบัตรมีเบอร์ไหนจริงๆ
แต่ว่าภารกิจง่ายๆของทุกคนในวันเลือกตั้ง สิบสี่พฤษภาคมห้าโมงเย็นเดินออกไป
ถ้าไม่เห็นขยับไปดูได้นะคะ
เดี๋ยวจะขอให้เขาขยับเข้ามาก็ได้นะครับ
ดูการนับคะแนนที่คูหาไหนก็ได้ใกล้บ้านนะครับ แล้วถ่ายภาพกระดานนับคะแนนแล้วส่งมานะครับ เรารู้แล้วว่าปีนี้เนี่ยกกต.จะรายงานผลคะแนนอย่างเร็วคือ หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้า ห้าโมงเราอยู่บ้านแล้วรอลุ้นผลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่มีผลอะไรให้ดูนะครับ เชิญชวนออกไปดูใกล้บ้านดีกว่า แล้วช่วยกันรายงานด้วยตัวเองดีกว่า ไม่ต้องรอฟังจากกกต.อย่างเดียวครับผม
ยังคงอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีการเผยคลิปภาพ ตู้ตุ๊กตาหยอดเหรียญนับสิบตู้วางจำหน่ายอยู่กลางตลาดอย่างไม่กลัวใคร แถมยังมีร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าเปิดอยู่ด้านหลัง พร้อมที่จะมอมเมาเยาวชนซึ่งอาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบค่ะ โดยผู้สื่อข่าวไทยนิวส์เอเชียนะคะ ได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้านในพื้นที่ ซอยขจรวิทย์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการว่าได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากตลาดหัวถนนที่ตั้งอยู่หน้าปากซอยติดถนนเทพารักษ์กมเก้ามีการนำตู้ตุ๊กตาหยอดเหรียญจำนวนกว่าสิบตู้มาวางอยู่กลางตลาดซึ่งอาจเป็นสิ่งล่อลวงให้เด็กและเยาวชนนำเงินค่าอาหารค่าขนมที่ผู้ปกครองให้ไว้นะคะเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันเนี่ยเอามาเล่นเป็นเหตุให้เด็กเนี่ยต้องเงินหมดอดอาหารเสียสุขภาพและยังเป็นการมอมเมาสร้างการเรียนรู้ด้านอบายมุขให้อีกด้วยอีกทั้งนะคะยังพบว่าด้านหลังตลาดเนี่ยมีร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าค่ะซึ่งมักจะมาเปิดช่วงเย็นจึงฝากผ่านสื่อนะคะไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหากพบว่าสิ่งดังกล่าวในผิดกฎหมายก็ขอให้ช่วยดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อความสงบสุขของชาวบ้านเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีผู้ปกครองหาเงินยากค่ะโดยนายเบิ้มนะคะได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวค่ะว่าประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตนก็เห็นตู้ตุ๊กตาหยอดเหรียญจำนวนมากเนี่ยตั้งอยู่หัวถนนสงสัยว่าตู้ตุ๊กตาหยอดเหรียญเหล่านี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายเข้าข่ายเป็นการเล่นพนันหรือเปล่านะคะเนื่องจากตนกับครอบครัวเนี่ยพักอยู่ในแฟลตเอื้ออาทรขจรวิทย์อยู่ถัดจากตลาดเข้าไปเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากลูกหลานนะมักชอบเอาเงินค่าอาหารประจำวันที่จ่ายให้เนี่ยนำไปเล่นหยอดตู้ที่นี่จนเงินหมดต้องจ่ายเพิ่มให้หลายครั้งถึงจะเคยว่ากล่าวตักเตือนแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเด็กยังคงเข้ามาเล่นอยู่จึงร้องเรียนผ่านสื่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบหากพบว่าผิดนะคะก็ช่วยดำเนินการตามกฎหมายตอนนี้นี่กังวลใจห่วงลูกหลานว่าจะเป็นทาสยาเสพติดแล้วก็ติดการพนันนะคะเมื่อผู้สื่อข่าวนะคะได้รับการร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบทันทีค่ะพบมีตู้ตุ๊กตาหยอดเหรียญนะคะวางให้บริการอยู่เป็นจำนวนมากจริงค่ะซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็มีเด็กเล็กๆอายุประมาณ แปดถึงสิบ ขวบเนี่ยวิ่งนำเงินมาหยอดตู้ส่วนไปดูด้านหลังตลาดก็พบร้านลักษณะติดฟิล์มดำมืดรูดบานเลื่อนลงมาปิดเพียงครึ่งเดียวเปิดให้เห็นโลโก้คล้ายกับยี่ห้อบุหรี่ต่างประเทศแบรนด์ดังด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวที่น่าสนใจทั้งหมดของวันนี้นะคะที่ทางทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเกาะติดมาให้ติดตามชมกันนะคะพรุ่งนี้จะมีประเด็นข่าวอะไรที่น่าสนใจติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ